อย่างหนึ่งก็คือตั่ดพวกเทคโนโลยีออกให้หมดแล้วมาเริ่มกลับมาอ่านนิทานกันใหม่
ใช นิทานอีกครั้งแล้วเชื่อไหมว่าแค่3วันดึงเขากลับมาได้
อืม
แล้วก็ไม่เอาอีกเลยแล้วทุกวันนี้นะคะเนี่ยเห็นกล้องเห็นอะไรหรือว่าเห็นเราถือโทรศัพท์หรือเปิดเนี่ยเขาไม่ได้ติดอีกเลย
ค่ะ
เฮ้ยมันดีมากมันแปลกตรงที่ว่า แทนที่เด็กเห็นจะกลับมาติดอีกเนาะแต่กลายเป็นไม่ติดนะน้องหนิงแล้วก็ไม่นีดแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่เปิดก็ไม่เป็นไรคุยรู้เรื่อง
ดีจังเลยก็มาเป็นนิทานปกติแทนนะคะถามแม่โบบ้างดีกว่าปกติเนี่ย
อ๋อ ใช่ ค่ะ
น้องมะลิชอบอ่านชอบให้คุณแม่อ่านนิทานแบบไหนมีเรื่องไหนที่เป็นเล่มโปรดไหมคะ
ถ้าเป็นนิทานนี่ต้องเป็นแนวแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ <laughs> มีแบบเสียงสูงเสียงต่ำ
อ๋อเขาชอบตื่นเต้นเหรอ อืม ชอบอะไรนะ
ชอบ
ชอบนิทานมะ
ชอบ
ชอบเรื่องอะไรคะ
ชอบ
ชอบเอาแปลว่าเขาชอบนะโอเค
ปกติก็จะเป็น แนวแอคชั่นหน่อยค่ะแล้วก็จะเน้นเรื่องสัตว์ต่างๆเหมือน
ค่ะ อื ม
เลียนเสียงให้เขา ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่ก็เหมือนกันเวลาอ่านก็ทำเทคนิคเสียงสูงเหมือนกันเสียงต่ำเสียงสัตว์ต่างๆนี้ด้วยมะ
มะลิ ช้างละ ใช่ค่ะ ช้างร้องไงคะช้าง
แป
เก่งมากเลยเป็ด
อ้าวเป็ดเป็ดร้อง
โอ้ยเหมือนอ่ะ
อ้าว เสือร้องไงเสือ โอ้ เนี่ยเขาจะชอบอะไร
เอาอีกเอาอีกอยากฟังอีกมีอ่ะ
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีกหมู
ปลา หมูหมูหมู
พริกพริก
พริก
ร้องไงร้องยังไง
หก
ขอแกล้งน้องหน่อยปลาละลูกปลาร้องยังไง
ปลา ปลา
ปลา
อ๋อฉลาดเนาะปลาร้องปลาเออทำได้เก่งจริงๆเลยก็จะเป็นแนว entertain ก่อนนอนอ่านเยอะไหมคะกี่
ค่ะ แนวอย่างนี้ค่ะ ก่อนนอนก็ คือเขาจะชอบสองอย่างคืออ่านนิทานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเต้นค่ะ
อ๋อชอบเต้น
เต้น
เออดิฉันก็เห็นในคลิปเต้นเต้นตลอดเลยตะกี้ก็มีเต้นโชว์นะแส่ดงว่าจะชอบนิ
เต้นตลอดเวลาค่ะใช